Hi everyone, primary 6. Okay, we are still studying Unit 3, Healthy Children. Content today is 6. What's the matter? โอเค เราเจอกันอีกแล้วสวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะครูก็ยังสอนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องที่ 6 แล้วในวันนี้ เรื่องที่ 5 ที่ครูสอนไปแล้วเมื่อกี้เรื่องอะไร เรื่อง illness ก็คือการบอกอาการเจ็บป่วยต่างๆ ใช่ไหมเมื่อนักเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆแล้วมาดูเรื่องที่ 6 ที่ครูจะสอนเรื่อง What the matter ก็คือการถามอาการเจ็บป่วยนั่นเองเนาะว่าเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นงั้นเราไปเรียนกันเลย let's go เหมือนเดิมเลย เอาสมุดของเราขึ้นมาจดนะคะจดลงในสมุดนะคะแล้วเขียนกลางหน้ากระดาษเรื่องที่ 6 What's the matter ก็คือการประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะเอาสมุดของเราขึ้นมาจดเลย โอเค งั้นเราไปเรียนกันเลยนะคะไหนที่เราเรียนไปแล้วเรื่อง illness ก็คืออาการเจ็บป่วยต่างๆ ลองมาทบทวนกันดูสิลองมาทบทวนกันมาดูคำแรก อ่านว่าอะไรเอ่ยอ่านว่า cough แปลว่าอาการไอใช่ไหมอาการไอที่สองล่ะอ่านว่า cold cold แปลว่าอาการไข้หวัดหรือหนาวสั่นใช่ไหมอันที่สาม headache headache แปลว่าอาการปวดศีรษะหรืออาการปวดหัวนั่นเองจำได้ไหมครูสอนไปแล้วเรื่องที่ 5 เรื่อง illness ก็คืออาการเจ็บป่วยต่างๆอันในคลิปนี้ครูก็จะมาทบทวนอีกครั้งเนาะโอเคมาดูคำศัพท์อันต่อมามีอะไรบ้างอันแรกอ่านว่า backache ใช่ไหมแปลว่าอาการปวดหลัง อันที่สองอ่านว่า toothache แปลว่าอาการปวดฟัน อันที่สามล่ะ sore throat แปลว่าอาการเจ็บคอใช่ไหมเจ็บคอนะคะจำได้ไหมเอ่ยอันนี้มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้าง มี stomach ache stomach ache แปลว่าอาการปวดท้องใช่ไหมอาการปวดท้องแล้วก็ ear ache ear ache แปลว่าอาการปวดหูนะคะ ปวดหูเนาะแล้วก็ dizzy dizzy แปลว่าอาการเวียนศีรษะอาการเวียนศีรษะหรือเวียนหัวนั่นเองจำได้ไหมจำให้ได้นะคะ เรามาดูรูปประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆเนาะ มาเรียนรู้รูปประโยคกันถามตอบกันมาดูประโยคคำถาม ประโยคคำถามเราต้องบอกว่าอะไร บอกว่าถามเขาว่า what the matter what the matter แปลว่าเป็นอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้น เวลานักเรียนถามเพื่อนถามใครก็ได้ถามว่าเขาเป็นอะไรใช่ไหมเราก็ต้องถามว่า what the matter what the matter แปลว่าเป็นอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะจำคำถามนี้ให้ได้เขียนอย่างไร เห็นไหม what แปลว่าอะไรใช่ไหมthe เห็นไหม the matter matter M A T T E R จำให้ได้นะคะประโยคคำถามนี้ what the matter แปลว่าเป็นอะไรหรือเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เราเรียนรูปประโยคคำถามไปแล้วประโยคคำถามเมื่อกี้ถามว่า what the matter ใช่ไหม what the matter แปลว่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรหรือมาดูรูปประโยคคำตอบ ตอบว่าอย่างไร ตอบว่า I have a a หรือ an a ใช้กับอะไรคำศัพท์พยัญชนะข้างหน้าเป็นพยัญชนะใช่ไหมส่วน an ใช้กับพยัญชนะที่ข้างหน้าเป็นสระใช่ไหม ข้างหน้าเป็นสระ a e i o u ใช้กับ an นะคะ มันจะอ่านว่า I have a หรือ an บวกกับอาการเจ็บป่วยอาการเจ็บป่วยต่างๆที่เราเรียนเมื่อกี้มีอะไรบ้าง ที่เราเรียนเมื่อกี้ มี dizzy เวียนหัว stomach ache แปลว่าปวดท้องใช่ไหมให้นักเรียนนำคำศัพท์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยเนี่ยลงมาใส่เขียนใส่เลยใช่ไหมI have a ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด dot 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 ฉันเป็นไงคะฉันมีอาการอะไร อาการอะไรเติมลงไปอาการปวดท้อง I have a stomach ache ฉัน ปวดท้องอย่างนี้ฉันปวดท้องฉันมีอาการปวดท้องหรือ I have a dizzy I have a dizzy แปลว่าฉันเป็นไงคะฉันเวียนหัวใช่ไหม เห็นไหมรูปประโยคคำตอบจะเขียนแบบนี้ I have a dot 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 บวกกับอาการเจ็บป่วยเรา เขียนลงไปแบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคถามตอบเนาะเมื่อกี้ครูก็ได้เกริ่นไปแล้วมาดูตัวอย่างนี้ เห็นรูปคุณหมอไหมคุณหมอเขาถามว่าอย่างไร ในการถามเกี่ยวกับอาการต่างๆถามว่า what the matter what the matter แปลว่า เป็นอะไรหรือเป็นอะไรคะหรือเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม มาดูผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไร I have a cough I have a cough แปลว่าอะไรคะ ฉันเป็นไงฉันมีอาการไอใช่ไหม ฉันไอ ดูจากรูปผู้หญิงคนนี้เขาเป็นไง I have a cough ก็คือฉันมีอาการไอหรือฉันไอนั่นเองเนาะเห็นไหมรูปประโยคคำตอบ I have I have a แล้วก็ตามด้วยอาการเจ็บป่วยต่างๆที่เรียนไปแล้วคำศัพท์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆก็คือ cough แปลว่าไอใช่ไหมอาการไอฉันมีอาการไอนะคะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง เราใช้คำถามว่าอย่างไร ในการถามอาการเจ็บป่วย ถามว่า what the matter what the matter แปลว่าเป็นอะไรหรือเป็นอะไรคะ ตอบว่าอย่างไรดูรูปผู้ชายเขาตอบว่าอย่างไร I have an earache เห็นคำว่า an ไหม an ใช้กับ คำศัพท์ที่มี รูปสระข้างหน้าเห็นไหม e เป็นสระใช่ไหม a e I o u ใช้กับ an นะคะI have an earache I have an earache แปลว่าอะไรคะ ฉันปวดหูใช่ไหม earache แปลว่าอาการปวดหู ฉันมีอาการปวดหูหรือฉันปวดหูเนาะI have an earache เมื่อกี้นะคะครูก็ได้สอนรูปประโยคคำถามคำตอบนะคะในการถาม เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆเนาะโอเคงั้นมาดูภาระงานนะคะภาระงานที่นักเรียนต้องทำครูจะใส่ลิงก์นี้ใต้คลิปให้นักเรียนกดเข้าไปทำเลย กดเข้ามามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เป็นรูป ใบงานใช่ไหมให้นักเรียนกรอกชื่อเล่นเหมือนเดิมนะคะดังนั้นทำใบงานโดยการเขียนประโยคคำถามประโยคคำถามเมื่อกี้เขียนว่าอะไรบ้าง เขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ เขียนลงไปให้ถูกต้อง เขียนประโยคคำถามและคำตอบ เวลาตอบว่าหนูเป็นอะไรอย่างนี้ หนูจะเขียนว่าอย่างไร ให้ดูจากรูปนะคะ ดูจากรูปเขาเป็นอาการอะไร เขามีอาการอะไรบ้าง เขียนลงไปเลย จะใช้ I have อะไรเอ่ยดูจากรูปนะคะ รูปเขาแสดงอาการอะไร หนูก็เขียนอาการนั้นลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่ครูสอนเมื่อกี้ ที่ครูสอนเมื่อกี้ ดูแต่ละคุณหมอ เขาจะใช้คำถามอะไร เขาใช้คำถามอะไรเขียนลงไปให้ถูกต้อง ครูก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วข้างบนแค่ลอกลงไปใช่ไหมโอเค ดังนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนกด email my answer to my teacher เห็นไหมขึ้นหน้าต่างซองจดหมายกดเข้าไป แล้วก็กรอกชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ แล้วก็ใส่ ช่องที่6ข้อที่ 6 ใส่ P.6 ข้อที่ 7 ใส่ English ใส่ชื่อวิชาภาษาอังกฤษ ข้อที่ 8 ใส่ key code ครู key code AIBJHE1PETY ใส่ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กด send ก็คือกดส่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคงานที่ครูสั่งในวันนี้ก็ขอให้หนูทำเสร็จให้เรียบร้อย ถ้าหนูดูคลิปเสร็จแล้วก็ทำงานเลยหนูจะจำได้ว่าหนูเรียนอะไรไป หนูจะได้ทำใบงานให้ถูกต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยนั่นเอง ทำให้เสร็จภายในเวลาที่หนูดูวิดีโอนี้เลยหนูจะได้ไม่มีงานค้าง หนูจะได้เอาเวลาไปทำวิชาอื่นต่อใช่ไหม หรือเอาเวลาไปเล่น ไปเล่น หนูจะได้มีเวลาเล่นเยอะๆทำงานของคุณครูให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะครูก็สอนจบเพียงเท่านี้ครูก็ขอลาไปก่อน Goodbye everyone.